อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนาทุกคนครับ วันนี้จะพามาทำนี่นะครับ ตำซั่ว ลูกชิ้นนะครับ ทานกันนะครับแซ่บๆเลยนะครับ มาครับมาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับวัตถุดิบของเราก็มีนี่ครับ ขนมจีนนะครับแล้วก็ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นเอ็นนะครับ ผ่าครึ่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ มะเขือเทศ3ลูกนะครับมะนาว1ลูกแล้วก็พริกสดกระเทียมนะครับ แล้วนี่ก็เป็นผักกับนะครับ มีสลัดคอสแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มี ยอดกระถินนะครับแล้วก็ฝักกระถินอ่อนนะครับมากับนะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ ใบผักชีใบเลื่อยนะครับหั่นเอาใส่ตำด้วยนะครับตำซั่วด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงนะครับนะครับ ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็น้ำปลาอันนี้ผงชูรสนะครับ ข้างล่างนี่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ พอดีแม่บ้านตำพริกไปหน่อยนะครับเนี่ยครับ ยังมีพริกแห้งนะครับตำพริกแห้งไปก่อนนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มตำกันเลยครับนะครับ โอเคครับมาตำเลยครับแม่บ้านก็ตำไปก่อนแล้วนะครับตำพริกแห้งนะครับนะครับใส่พริกแห้งด้วยนะครับ ก็ละเอียดแล้วนะครับต่อไปก็จะใส่พริกสดเลยนะครับ ใส่ไปแล้วครับ ตำเลยนะครับ ครับนะครับตำพริกก็ได้ละเอียดประมาณนี้นะครับไม่เอาละเอียดมากนะครับ ต่อไปก็ แม่บ้านก็จะหั่นมะเขือเทศนะครับ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานตำซั่วลูกชิ้นแซ่บๆด้วยกันครับ ต่อไปก็เป็น ผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าเรียกอะไรหอมเปรย์ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ตามไปด้วยน้ำปลาร้านะครับ ต่อไปก็จะมาใส่ผงชูรสนะครับนะครับ 1 ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับทรายขาวนะครับนะครับ ประมาณ2ช้อนช้อนครึ่งครับไม่ต้อง2ช้อนก็ได้ครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลานี่ใส่1 ทัพพีเลยนะครับ มาตำเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนครับฝากด้วยเด้อครับ นะครับแม่บ้านจะชิมแล้วครับ แซ่บบอ แซ่บหลาย มาครับต่อไปก็จะใส่ลูกชิ้นเลยนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะครับ ครับก็มาตำเลยนะครับ ครับนะครับต่อไปใส่ขนมจีนนะครับเอาไปล้างน้ำก่อนนะครับไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับจะได้ลื่นๆนะครับ ใส่หมดเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวจะคนเอานะครับเพราะว่าจะไม่ตำละ เต็มโคกแล้วครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับไปกันเด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับแซ่บๆเลยเด้อ นะครับก็ตำเสร็จเรียบร้อยครับเราก็มาเทใส่ถาดนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานตำซั่วลูกชิ้นด้วยกันครับแซ่บๆเลยครับ นะครับ ตำซั่วลูกชิ้นของผมก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ มาเด้อมาเด้อครับนะครับมาทานด้วยกันครับผักกับก็มีนะครับ มีกระเจี๊ยบมาเสริมอีกครับกระเจี๊ยบแล้วก็มะเขือเปราะ2 ลูกนะครับมาเสริม ทับนะครับ แล้วก็ผักสลัดคอสนะครับ กรอบๆอร่อยๆเลยนะครับ ครับ ผักกระถินและ ยอดกระถินนะครับ มากับตำซั่วนะครับตำซั่วลูกชิ้น แซ่บๆเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะครับ ถูกใจคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนครับฝากด้วยเด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทานตำซั่วลูกชิ้น ด้วยกันครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วยเด้อครับนะครับ ก็จะขอตัว ไปทานก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้นะครับนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
You'll be alright.